สวัสดีครับพี่น้องครับช่องหลานเพื่อน OFFlClAL
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ยอาด
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว ไม่ได้กินดี
เอาเลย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 ตามไปตามไป
นอนอิ่มแล้ว
น้องอิ่มแล้วน้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
มันเผ็ดจนปากพอง
อืม โอ้เผ็ด
เผ็ด
ทั้งเป็ดทั้งยุงกัด
อืม
อืมกัดมาหูตัวนี้
เนี่ย
เอาแซ่
กินเลย
เบิ่งเอาเอาตองแองแตงอยู่
บแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่แหละซี่โครงหมูทอดไปให้
เนี่ยแซ่บขอบคุณนะคะ
หมักเองทำอะไรทุกอย่าง
อร่อย
นี่แหละไม่นัวนัวนัวจังสี่แหละทอดยังกะสร้างสิ่งยังกะสร้าง
แมน
คันทอดจางนี่บ่แซ่บเลยเด้อ
แมน
ต้องนัวให้ได้กินกับข้าวแบบกลมกล่อม
โซ่โซ่เฟียตัวนี้แมันบ่ เขาห้อนๆนะทอดกินได้ไหมของห้อน
แม่นทอดเขาเอ้ย
ทอดไหมไหมของห้อน
คือคือคือ
อ่อนๆเนาะ
ทำหุ้งแซ่บะนี่
นี่แหละนี่จ้ำน้ำ
ชิม
ผู้ผู้ใดผู้ต่ำ
ปลาแดก อีแม่
อีแม่บ่
นี่แม่ชิมดู
อ้าว
ชิมดูค่ะสีสีจางๆเลย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ใช่เหรอ
ไม่มีคำว่าเผ็ดบนโลกนี้ค่ะ
อ่าอีแม่แล้วตำหู
เอาพริกไปน้ำเลยพริกว่าเผ็ด
น้องตัวอ้าย
ฮะ
บ่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ด
อืมอืม
ต้องซดปลาแดกเข้าไปด้วย
อืม
นั่นเห็นบ่ ยังว่าบ่เผ็ดอีก
นี่แหละครับไทยเลยเขาบอกกัน
บ่เผ็ด
ธรรมดาแหละ
ไม่เผ็ด
ให้บ้านเดียวกันบอกกันธรรมดา
อ่า อ่า
ผู้ใดนอนถามว่า เอาอันเงาะน้องหลายเป็นคนจังหวัดใด
เออ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดด้วยกันนี่ล่ะ
ผมเป็นคนละเอียด
แล้วมันสิถาม
นั่นบ่
แม่แม่อยู่อำเภอเมืองมา
แม่อยู่โพนทอง
เออพนทอง
แต่ยังบอกกันอยู่เอาไปเอามาลูกเต้าก็ลืมแม่ก็ยังลืมมันเพิ่น
เออ แม่นครับ
เอาได้ อันนี้นี่อยู่โพนทอง
ยะตุ
จตุ ไก่เต้นกวมไหม
ความ
อันตัวจังหวัดอยู่กาญ เอา ตัวจังหวัดอยู่กาญ
เอาคือให้
ผู้หายดังไหนมันเผ็ด
หนูว่าได้ให้
มา
แม่ได้
บรรลุนน่ะบรรลุนเอาเต้นขึ้นรถน้ำ
เออแม่เอาเต้นอันที่มันเป็นของเล่นที่ว่า แม่เต้นที่ว่า
ร้อนอยากได้เต้น
มาพ่วง
ฮะ
เต้นที่ว่าเป็นหลอนเงี้ยวๆไหม
เต้นอันนี้ล่ะมันเขาเล่นเขาหัวอยู่ในภาคกลางเล่นยังว่า
มันอุ่นดิ
แม่
เดี๋ยว
เต้นที่มันเป็นหลอดเงี้ยวๆดีว่ามันเป็นการ์ตูนแล้วไม่ขี้เกียจมีของเล่นหลายๆเอามาบ่
บ่แล้ว
มีขี้เกียจ
เต้นของเล่นที่มันมุดเขาไปเล่น บัวมาที่ย่านจับเล่นพวก
โอ้ยไทยเลยเขาไม่ยันกันหรอกพ่อ
แอบกลัวอยู่ ย่านอยู่
ตัวใหญ่ย่านอยู่แต่ขี้เกียจนี่คูบเล่น
อุ้ยยัน อุ้ยยันอยู่
พี่เกียจมันไม่เป็นระยะเท่าไหร่หรอก
เออ อย่าบอกเรื่องกับเอ็นขี้แก่กับเกียบบ่เลย
บ่บ่ผม
จับเล่นได้
สิย่างเขาเฮือนนี่สิย่างขึ้นบันไดไปแงนแล้วพอกับแก่ได้แล่นเลยเนาะ
ผมยันนะครับแก่ว่าขี้เกียจมายัน
มือนึงแล้วพอขี้เกียจ
อืม
เห็นปะเนี่ยมันตัวน้อยๆเนาะจะหยิบคอมัน
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็ เอาไปว่าเอิ่นเอื่อยออกมา
จ้า
แล้วก็เอาให้เอื่อยเบิ้งเดี๋ยวเอื่อยกับปิดห้องใส่นาละเลย
บ่
เพราะว่าเอื่อยเป็นยาก
ดังกะปีก็ก็โอ้
ฮะ
ประตูงามหน้า
โอ้ยมันคนละอย่างกันเลย
เอาแต่
ประตูมันปิดอีกฝั่งนึงมัน้
โอ ได้อบ
แต่คันปิดมาทางนี้นึกว่านะนึกว่าคงบ่รอด
เอ้ย บ่เอื้อยเอื้อยปิดประตูลัด
ปิดประตูใส่เลยเดี๋ยวพ่อใหญ่แล้วยานขี้เกียจ
บ่
อิ่มแล้วบ่แม่ ไม่กินอีกเหรอคะ ไม่เผ็ด
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เผ็ดค่ะมันจืดจืด
เหรอ
จืดเองชิมซดไปเลย
ไม่เป็นไร
ซดไปเลย
ฮะ บ่มีอย่างดีเมื่อคืนน้ำน้ำร้อนลวกลิ้นหน่อยแม่ มันมันซ่าลิ้นแม่บัดนี้
ไอ้เงาะเอาคำเดียววันนี้เลยบ่เผ็ด
ครับ บ่
วันนี้เลยบ่คำเดียวบ่เผ็ดู
หม ถ้าละเอียดมาย่านเผ็ดเนาะบ่ได้เนาะ
บ่เผ็ด บ่เผ็ดแต่สิน้ำตาแตกเบิดมือ
จมอยู่ว่าเผ็ดแต่ว่าก็กินคือเก่า
<laughs>
ถ้าแม่ไปหาหนังกินหาแนวกินแซ่บ
นะไปยกของลงมาก่อนแม่
หาหมูหาเรากินแซ่บ
ไปนอนเล่นอยู่
ๆรถจอดอยู่ไสรถจอดอยู่ไส
ป้าอายงอไปยกของซอยแม่
จอดอยู่ อยู่โรงเรียน
ไปจั่งใดปะ
ไป
อ่าไปก็ไปไม่เก็บหรอ
มาเด้อ ซ้ำได้ถ่ายคลิปหน่อย
รถดูในรถเลย
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
จอดทางออกมองออกง่ายๆเนาะ
เออ
แต่ว่าแม่สิออกอันไว้อยู่เพราะว่าน้องขึ้นโชว์แล้วสิเมื่อยเพราะมื้ออื่นไปโรงเรียน
อ๋อมึงไปโรงเรียน
นะ
โรงเรียนอยู่โรงเรียนไหนบักพริกติดผม
อันหนูรอแม่อยู่
ฮะ
บักพริกติดผม
นี่แหละเดี๋ยว
เออ
เอาออก บ่ทันออกเด้นั่นน่ะ
หนูรอแม่อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวแม่
ไม่เป็นไรหรอก
บักพริกติดผม
ไม่ยึดข้องสัตว์ป่า
เห็นปะ
ปิดผมแล้วหนึ่ง
เฮ็ด เฮ็ดจังไหนเขาเขาเอาปากกินอันนี้เอาผมกินบักพริก
เอามันกันจะกินในหลายแบบ
เอาวะเอากินได้หลายแบบ
เนียน
ไปเด้อล่ะ
เดี๋ยวแม่
รถจอดอยู่ทางไหนแม่
แม่เดี๋ยวค่อยเก็บใช่ไหมนี่เดี๋ยวแม่ไปเอารถมาจอดนี่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้เดี๋ยวแม่
อ๋อ จะเอารถมาจอดนี่
หนูกินเนี่ยหนูกินหมูมาเป็น
ถ้าถ้าเลยเขาไปกินเนี่ยหมู
ถ้ามันบ่แหมแหมหนูกินมาเป็น
เออเขากินซอยจุ
อย่างบ่แหมกินบ่
เป็นปะ
กิน
เป็น
กิน
มาเป็น
กินเป็นว่าซอยจุ
กินมาเป็น
เอาเดี๋ยว
หนูกินหมูไปว่าหนูกินหมูกินดีว่าเป็น กินตามซั่วเร็ว
โซฟาไป ลุย
ตลาดครับ
โอ้ยอันนี้อันนี้โซอันนี้โซฟา เออจะแซ่บ
ประแดกกระได โซเฟียรอแม่อยู่กับพี่แซ่บ
ไหนคนไหนตำ เออ
อร่อย
ไปดอกซาลินมาท่านเจ้า
หาบ่เผ็ดแน่นี่ ไอ้บ่เผ็ดอีเด้หนูบ่ได้บ่เล่น
บ่
บ่เผ็ด
กิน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 
เผ็ดอ่ะ
เปียวเปียวอันนั้นไม่หมูเอ๋ยชิมไป
นี่ไม่เอาไม่เอาถ้าเผ็ด
เปียว
พี่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะ
กินเผ็ดบ่ได้บ่
บอกกินเมื่อไหร่
ไม่เผ็ดนะ
กินได้อยู่แต่ว่า ถูกตัก
ตอนนี้กำลังถึงวัยกินข้าวกันทุกคน คนนึงกินตำบักหุ่งยายพ่อกินจุ่มเอ้ยยายพ่อกินกินจุ่ม
อยากกินซุปบะเขีอยากกินซุปซุปบะเขียป่ะ
ตัวไหนมันตกลงให้กับไปวุ่น เอาไป
นี่เรียกหมูเสียบหน่อยๆกรอบๆ
เอาไปเบียดเบียนอีฟุก อะไรงอ คิดถึงใช่ไหม
อะไรนะ
คิดถึงใช่ไหม
เติบหนึ่งอยู่
ร่มเราสวยไหม
ใส่โอ้ยปอบมึง <laughs> เออเรามีภาพเพลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องปล่อยสัตว์ น้อง
น้อง
เมื่อกี้น้องปล่อยสวนสัตว์ออกมาเยอะมาก
น้องฟาโซ
หนูพูดภาษาเอเลี่ยนแล้วหนึ่ง
ไหน พูดใหม่
มาเวลาหนูตกใจหนูว่าภาษาเอเลี่ยน
บ่
เอออะไรนะ
ฝรั่งหน่อย ฝรั่งหน่อย
มาแล้ว
ไหนรถคันไหน
โอ้โห
ไปไปถือของ ไปถือของซอย
แสงเวียนตา
จอยอะไรแม่จะมันจังบ่ดัน จะบ่ได้กรีดผู้ใด นี่นะครับ รถของน้อง โซเฟีย โซเฟียเดี๋ยวเวเวลาเวลาตกใจวางไงก่อน
ภาษาเอเลี่ยน
มัน <laughs> มันเป็นยังไงภาษาเอเลียน
มันก็สิว่าไปทั่วไปทีบ
บ่
ใช่ มันจะไม่มี มันไม่มีความหมายอ่ะ
เขาเป็นภาษาเอเลียน
ใช่ มันมันไม่มีความหมาย
อะไรก่อน
บ่เวลาหนูตกใจหนูบอกภาษาเอเลียนใช่ไหม
เออ ไม่นะ
ฮะ
ว่าหนูออกภาษาเอเลี่ยนก็บ่เข้าใจคือกันว่า มันความหมายว่าหยัง
บ่
แม่ฟังกันมันแปลบ่ออกนะ
มีอย่างแน่ไหม เอาไปเต้นเย่เล่นปะ
จ้าลูก
มาเอาอันหนักๆเนี่ยมาให้ผมเพื่อเลย
อืมมันหนักทุกอันค่ะ
อ่ะหลานเธอนี่เป็น กระเป๋าคิตตี้หนูอ่ะ
กระเป๋าคิตตี้อยู่ด้านหน้าดินั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ